คุณจอย จอย สามนาทีต่อไปนี้ ฟังให้ดีนะคะ จะทำยังไง จึงจะหายตกขาว นะเวลาเราไปหาเขา เราก็ขึ้นขาอย่าง ใช่ไหมฮะ ทางอะไรก็ไม่รู้ ให้เขาเพ่งพินิจ นะดีไม่ดีก็ ส่องอะไรเข้าไปใน ในหลืบในอะไรก็ใบแซบนะครับ ที่นี่ไม่ต้องครับ สากกระเบือที่บ้านมีไหมครับ กดเข้าไปที่ใต้สะดือ นะครับ ทำเองนะ แล้วก็ฟังเสียงลุงไปเรื่อยๆ นะฮะจนกว่ามันจะเบาเออดื่มน้ำหน่อยก็ดีครับผมอ่านะพร้อมนะพร้อมนะแค่นี้เองครับ